ชัยชนะของประเทศนี้โดยงานของมูลนิธิชัยพัฒนาก็คือความสงบ เป็นเมืองไทยที่มีความเจริญก้าวหน้า จนเป็นชัยชนะของการพัฒนา ตามที่ได้ตั้งชื่อ มูลนิธิชัยพัฒนา ชัยของการพัฒนานี้มีจุดประสงค์คือ ความสงบ ความเจริญ ความอยู่ดีกินดี พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของโครงการต่างๆ ภายใต้มูลนิธิชัยพัฒนาที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี เส้นทางของน้ำมันเมล็ดชา เส้นทางที่พิสูจน์ความมุ่งมั่น ต้องการที่จะเปลี่ยนความไม่รู้ไม่ชำนาญ ให้เป็นความรู้ความชำนาญ ด้วยพระอัจฉริยภาพ สายพระเนตรที่ยาวไกล พระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตที่ยากจน และขาดโอกาสของพระสกนิกรในภาคเหนือตอนบน ที่เดิมทำไร่เลื่อนลอย และต้องออกไปรับจ้างนอกพื้นที่ ให้กลับมีโอกาส มีวันพรุ่งนี้อีกครั้ง รวมถึงพระประสงค์ที่จะแก้ปัญหาป่าเสื่อมโทรม ปัญหาไฟไหม้ป่าอีกด้วย
สำหรับเรื่องชาน้ำมันหรือว่าน้ำมันชานี้ ก็คงจะเริ่มจาก อาจารย์นรินทร์นินอุบลนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่อยู่ที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้มา ถวาย รายงานเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันชาซึ่ง ชื่อตระกูลวิทยาศาสตร์ก็คงเป็น Camellia oleifera นะครับ ซึ่งความจริงในประเทศจีนนั้นเขารู้จัก น้ำมันชานี่มาเป็นพันปีแล้วนะครับซึ่งน้ำมันนี้เมื่อพิสูจน์ทราบในเชิงวิทยาศาสตร์แล้ว ก็ปรากฏว่า มีคุณภาพดีกว่าน้ำมันมะกอกด้วยซ้ำไป จนกระทั่ง ได้รับการเอ่ยขานว่าเป็นน้ำมันมะกอก แห่งตะวันออก สมเด็จพระเทพก็ทรงสนพระทัยในเรื่องนี้ขึ้นมาก็รับสั่งกับตัวพระเองนั้น บอกให้ลองไปศึกษาให้ลองไปจัดหา น้ำมันชาดังกล่าวมาพัฒนาในเมืองไทยซิ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงนำน้ำมันเมล็ดชาที่ดร.สุเมธ ตันติเวชกุลทูลเกล้าถวาย ไปประกอบอาหารและทรงมีรับสั่งว่าเป็นน้ำมันที่ดีมาก
แรกเริ่มก็ยังไม่รู้จักต้นเพราะยังไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็แต่แต่ว่าได้มีงานวิจัยที่สถาบันเทคโนโลยีชีวภาพจุฬาซึ่งที่ทำอยู่นั้นน่ะก็เกี่ยวข้องกับกากชาน้ำมัน คือกากที่ได้จากเมล็ด หลังจากบีบน้ำมันออกไปแล้ว แล้วก็กากนั้นน่ะเอามาใช้ปราบฆ่าหอยเชอรี่ในนาข้าว ก็ได้ทำงานวิจัยตรงนั้นอยู่ ก็ทำให้เกิดความคิดว่า เอ๊ะ ในเมื่อคนไทยทำนาข้าวอยู่ แล้วก็จะต้องใช้กากชาเนี่ยมาปราบหอยเชอรี่อยู่ทุกปีทุกปีเนี่ย ทำไมเราน่าจะปลูกเองได้ ก็คิดถึงอย่างนี้ ก็เลยเริ่มสนใจแล้วก็หาข้อมูลตรงนี้ดู ก็มีโอกาสก็เลยได้กราบบังคมทูลถามท่านว่าเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีการปลูกต้นชาประเภทนี้อยู่ ท่านก็รับสั่งว่าชาอะไร ก็ได้กราบบังคมทูลไปว่าเป็นชาที่เอาเมล็ดมาบีบน้ำมัน แล้วก็เอากากมาใช้ปรับหอยเชอรี่ ซึ่งชาวนาไทยต้องการใช้มาก ท่านก็ให้ความสนพระทัย แล้วก็ได้ไปติดตามหาข้อมูลติดต่อประเทศจีน
เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชานุมัติแต่งตั้ง หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุล เลขาธิการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง เป็นผู้อำนวยการโครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันของมูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อรวบรวมความรู้ต่างๆ รวมถึงเจ้าหน้าที่ เพื่อทำการศึกษาวิจัยต้นชาน้ำมันที่เหมาะกับภูมิประเทศ ภูมิอากาศทางภาคเหนือของเมืองไทย รวมถึงการให้ผลผลิตน้ำมันที่มีคุณภาพเพื่อการบริโภค
ทั้งทีมเนี่ยไม่มีใครเคยเห็นต้นชามาก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่เมืองจีนเนี่ยก็ไปหากันให้ทางผู้แทนที่จีนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการมี professor ที่จีนเนี่ยคอยไปดูแลเราก็ไม่เคยเห็นต้นชา อันนี้ก็เป็นจุดแรกเริ่มในเรื่องของการที่จะไปค้นหาต้นชาที่ที่เมืองจีน แล้วเราก็ได้แหล่งติดต่อที่มณฑลกวางสีนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งใหญ่ในเรื่องของการปลูกชาทางรัฐบาลจีนเองในขณะนั้นเนี่ยให้ความร่วมมือดีมากเลยนะครับเขาสั่งเมล็ดพันธุ์ชาให้กับเราเนี่ยมาเป็นจำนวนร้อยกว่ากิโล เพื่อนำกลับมาเพาะเมล็ดพันธุ์ที่โครงการพัฒนาดอยตุงครับ
ช่วงปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันของมูลนิธิชัยพัฒนา ได้ศึกษา ค้นคว้าวิจัย และเก็บข้อมูลต้นชาน้ำมันในด้านต่างๆ เช่น วิจัยเปรียบเทียบต้นชาน้ำมันสายพันธุ์พื้นเมืองในประเทศไทย กับสายพันธุ์จากประเทศจีน วิจัยการหีบน้ำมันที่ได้ปริมาณน้ำมันมากที่สุด แต่สิ้นเปลืองพลังงานน้อยที่สุด วิจัยการปลูกเดือนไหนจะได้ผลดีที่สุด รวมถึงประโยชน์ทางเครื่องสำอาง พร้อมทั้งศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพืชน้ำมันประเภทอื่นๆ เช่น ผักน้ำมัน ฟักทอง มะรุมพันธุ์อินเดีย มะยาวหิน และแมคคาเดเมีย
ในอันดับถัดไปก็มีพระราชกระแสรับสั่งว่าก็ถึงเวลาที่จะตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันชาก็เลยมาได้ที่ของกรมธนารักษ์ ที่แม่สายนะครับจัดตั้งขึ้นมา
คราวนี้เราก็มีแนวคิดว่าในตัวโรงงานเองนั้นเนี่ยถ้าถ้าเป็นโรงงานเนี่ยสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านก็รับสั่งว่าจะต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชน เป็นที่ที่รีแลกซ์เขาสามารถที่จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหีบน้ำมันเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็การรวมถึงการปลูกน้ำมันนะครับต่างๆได้ได้อย่างมากมาย
สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีปกเสาเฮือน ตามวัฒนธรรมล้านนา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่การก่อสร้างโรงงาน สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันอย่างเป็นทางการ และทรงเปิดเดินเครื่องจักรผลิตน้ำมันเมล็ดชาขวดแรก
ถึงแม้ว่างานหลักของเราจะชื่อว่าศูนย์วิจัย แต่ว่างานของงานวิจัยหรือศูนย์วิจัยเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ พวกชาวบ้านชาวเขาที่เป็นเกษตรกรก็ได้จะประโยชน์จากการปลูกชาน้ำมัน คนไทยทุกคนได้ใช้น้ำมันดีๆ ที่ดีต่อสุขภาพ รวมทั้งสถานที่แห่งนี้ที่อยู่ในแม่สาย คนในพื้นที่ก็ได้ใช้ประโยชน์ คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็มีงานทำ ผลพลอยได้ที่เราสร้างสถานที่ที่สวยงามเอาไว้ ก็มีคนมาออกกำลังกายตอนเย็นๆ เขาบอกว่ามันเป็นปอดของแม่สาย เป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ เป็นที่รวมของ ครอบครัว เป็นที่รวมของเพื่อนฝูง ทั้งการเรื่องของการออกกำลังกาย มารับประทานอาหาร จุดประสงค์ของพระองค์ท่านเนี่ย ก็ทุกอย่างที่ทำขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อประชาชน
และวันนี้เส้นทางของน้ำมันเมล็ดชายังคงดำเนินต่อ เป็นเส้นทางเพื่อประโยชน์สุข เพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้น แก้ไขความยากจนแก่พระสงฆ์นิกรในภาคเหนือ และเป็นเส้นทางเพื่ออนาคตที่สดใสแข็งแรง ทั้งหัวใจและร่างกายของคนไทยทุกคน ศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันจังหวัดเชียงราย